สวัสดีทุกคนผมอันฟาดี ผมขอต้อนรับทุกคนกลับมาชมตอนที่ สอง ของซีรีส์วิดีโอที่น่าสนใจ เกี่ยวกับกุญแจตีความ ซึ่งกล่าวถึงความแตกต่างจากจุดยืนทางหลักคำสอน หรือเทววิทยาระหว่างศาสนาอิสลามกับศาสนาคริสต์ หรืออัลกุรอานและพระคัมภีร์ วันนี้ร่วมสนทนากับเราที่นี่ ดรเจสมิธนะครับ ที่จะพูดถึงความแตกต่างระหว่างพระเจ้าของศาสนาอิสลามกับพระเจ้าของศาสนาคริสต์ คือเรากำลังพูดถึงพระเจ้าสององค์ที่แตกต่างกัน ดรเจครับ เช่นเคยขอบคุณมากที่มาร่วมงานกับเรา
ขอบคุณที่ให้โอกาสผมผมชอบใจที่ได้มาร่วมพูดคุยถึงหัวข้อที่แตกต่างไปจากที่เรามักจะพูดถึง
จริงครับ แล้วเราจะพูดถึงอะไรในวันนี้ เมื่อพูดถึงเรื่องอัตลักษณ์ของพระเจ้าที่เราสนทนาอยู่คือพระเจ้าแห่งพระคัมภีร์กับพระเจ้าแห่งอัลกุรอาน
ครับคือนี่คือข้อผิดพลาดทั่วไป ที่ไม่ใช่เพียงชาวมุสลิมเท่านั้นที่ผิดพลาด แต่ยังมีคริสเตียนจำนวนมากด้วยที่ผิดพลาด คือพระยาเวห์กับอัลเลาะห์พระยาเวห์คือพระเจ้าองค์เดียวกันกับอัลเลาะห์หรือไม่ เนื่องจากทั้งสองอ้างว่าเป็นพระเจ้าของอับราฮัม มุสลิมและคริสเตียนยังจะพูดอีกว่าพระเจ้าของอับราฮัมคือพระเจ้าเดียว หรือพูดอีกอย่างคืออัลเลาะห์แห่งอัลกุรอาน ขอโทษครับอยู่ด้านนี้ครับ และอัลเลาะห์แห่งพระคัมภีร์ภาษาอาหรับ ทั้งสองมีพระนามว่าอัลเลาะห์ทั้งสองมีชื่อเดียวกันเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันหรือไม่ เรามาดูด้วยกันดีกว่า คุณคงจะรู้ว่า ผมจะอธิบายยังไงเรื่องนี้ ผมจะบอกว่าไม่ใช่ ด้วยเหตุผลที่ดีข้อหนึ่ง ฟังนะคุณอาจมีชื่อเดียวกันกับคนอื่นในภาษาเดียวกัน ผมชื่อเจ และมีเจคนอื่นๆอีกมากมาย แค่เพราะเราใช้ชื่อเดียวกันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนคนเดียวกัน คงมีคนชื่ออันฟาดีมากมายเช่นกัน คุณอันฟาดีครับเสียใจด้วยคุณไม่ใช่คนเดียวที่มีชื่อนี้ คุณจึงต้องใช้ชื่อเหมือนกับผู้อื่น ขอพระเจ้าอวยพร ดีนะที่คุณไม่เหมือนอันฟาดีคนอื่นๆ ที่ผมรู้จัก ด้วยเหตุนี้คุณคงเห็นว่า เราต้องระวัง เป็นเรื่องง่ายมากที่จะอ้างแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำคือ ดูที่พระเจ้าทั้งสองที่แตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อคิดถึงพระเจ้าแห่งอิสลาม คืออันฟาดีครับ คุณเคยเป็นมุสลิม เมื่อคุณคิดถึงอัลเลาะห์คุณนึกถึงอะไรบ้าง เป็นพระเจ้าแบบไหนครับ เมื่อคุณมองดูพระเจ้าองค์นี้ที่นี่ครับ พระเจ้าแห่งอัลกุรอาน
โอเคครับ ตอนที่ผมเป็นมุสลิม ความเข้าใจของผมเกี่ยวกับพระองค์ก็คืออัลเลาะห์อยู่ในสวรรค์ พระองค์นั่งอยู่บนบัลลังก์พระองค์คือผู้สร้างสวรรค์และโลก พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่กับผม ความรู้เรื่องพระองค์อยู่ที่นี่แต่อัลเลาะห์ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนบาป ไม่เหมือนพระเจ้าในศาสนาคริสต์ที่พระเจ้าเสด็จมาหามนุษยชาติ และแน่นอนอัลเลาะห์ทรงเป็นพระเจ้าที่ชอบหรือรักมนุษย์แบบมีเงื่อนไข รักเฉพาะคนที่ทำบางอย่างให้พระองค์ และผลที่ตามมาก็คือ เราไม่มีความสัมพันธ์อะไรเลยกับพระองค์ เช่นในเรื่องอัลเลาะห์จะไม่เป็นผู้ช่วยให้รอดของผม อันที่จริงครับ ดรเจ หนึ่งในเหตุผลว่าทำไมผมถึงเรียกตัวเองว่าเป็นผู้รับใช้ของพระผู้ช่วยให้รอดหรือผู้รับใช้ของพระผู้ไถ่ ก็เพราะว่านั่นไม่ใช่พระนามหนึ่งใน เก้าสิบเก้า พระนามของอัลเลาะห์ พระเจ้าแห่งอิสลามไม่มีชื่อเช่นนั้น ผู้ไถ่บาปหรือผู้ช่วยให้รอด และเรื่องอื่นๆอีก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์ของผมกับอัลเลาะห์เป็นความสัมพันธ์ระหว่างทาสและนาย แทนที่จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างลูกพระเจ้าและพระบิดาในสวรรค์
โอเคครับสำคัญมาก ทันทีคุณบอกได้หลายอย่างจริงๆ คืออัลเลาะห์ไม่ได้มาเพื่อช่วย พระองค์ไม่มีความสัมพันธ์ ให้เรามาดูเรื่องนั้นกันดีกว่า เพราะทั้งหมดนี้ที่เรากำลังดูเมื่อเราดูปฐมกาลบทที่ สาม ข้อ แปดถึงเก้า เริ่มต้นจากสมมติฐานที่ว่าพระเจ้าในพระคัมภีร์ด้านนี้นะครับ พระเจ้าองค์นี้เข้าสู่กาลเวลาและพื้นที่ พระเจ้าองค์นี้ไม่เคยเข้าสู่กาลเวลาและพื้นที่ พระเจ้าองค์นี้เสด็จลงมายังโลก พระเจ้าองค์นี้ไม่เคยเสด็จลงมายังโลก พระเจ้าองค์นี้ด้านนี้เดินด้วยขาและเรียกร้องด้วยปากและปอด แน่นอนว่าพระองค์รับสภาพมนุษย์ตั้งแต่แรกเริ่ม พระองค์สามารถปรากฏตัวเป็นมนุษย์ได้ พระเจ้าองค์นี้ไม่เคยอยู่ในร่างมนุษย์เลย ทันทีจะเห็นว่ามีความแตกต่างบางประการนะครับ พระเจ้าองค์นี้ไม่สามารถมายังโลกได้ ลองถามมุสลิมคนไหนก็ได้ ผมจะถามมุสลิมว่าพระเจ้าของคุณมายังโลกได้ไหม พระเจ้าของคุณสามารถรับสภาพเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ พระเจ้าของคุณจะกินเหมือนที่ผมกินได้หรือไม่ พระเจ้าของคุณเข้าห้องน้ำได้เหมือนที่ผมต้อง และในทุกกรณีเขาจะต้องปฏิเสธว่า ไม่ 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 อัลเลาะห์จะไม่ ไม่ใช่ว่าเขาจะบอกว่าพระองค์ทำได้หรือไม่แต่เขาจะบอกว่าพระองค์ไม่ทำหรอก แต่ผมขอเสนอว่าอัลเลาะห์ไม่ทำเพราะพระองค์ไม่สามารถทำได้ ในขณะที่พระเจ้าของเราสามารถทำทั้งหมดนี้ได้ ซึ่งบ่งบอกว่าพระเจ้าองค์นี้ยิ่งใหญ่กว่ามาก เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก และในความเป็นจริงผมจะบอกว่า นี่เป็นพระเจ้าผู้ทรงอำนาจทุกอย่างมากที่สุด เพราะอำนาจทุกอย่างหมายถึงความสามารถในการทำอะไรก็ได้ พระเจ้าองค์นี้ไม่มีอำนาจทุกอย่าง กล่าวอัลลอฮุอักบัรตลอดเวลาก็ตาม ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่า จริงๆ แล้ววลีถัดไปที่คุณจะพูดคือ แต่พระองค์ไม่ได้มาเป็นมนุษย์ ซึ่งหมายความว่าคุณได้เอาความยิ่งใหญ่ของพระองค์ออกไป และคุณได้เอาอำนาจทุกอย่างของพระองค์ออกไป มุสลิมทั้งหลาย คุณจะหยุดทำอย่างนั้นได้ไหม คือคุณจะเห็นได้ว่าคุณจำกัดพระเจ้าของคุณตลอดเวลาโดยบอกว่าอัลลอฮ์กินไม่ได้เดินไม่ได้พูดไม่ได้ พระองค์ไม่มาเกี่ยวข้องกับเรา เห็นสิ่งที่อันฟาดีพูดไปหรือไม่ พระเจ้าองค์นี้สามารถมีอะไรเกี่ยวข้องกับเราได้จริงไหมครับอันฟาดี
อย่างแน่นอนครับ บางทีผมอาจจะพูดนำหน้าคุณ จำสิ่งที่พระเยซูตรัสในลูกาที่ สิบเก้า ข้อ สิบ ได้ไหมครับว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด พระเจ้าทำอะไรในสวน พระองค์มาตามหาอาดัมกับเอวา อาดัมเจ้าอยู่ไหน พระองค์มาเพื่อช่วยเออเพื่อตามหาและช่วยคนบาป
ใช่ ใช่ครับ มาเพื่อแสวงหาและช่วยชีวิต เราจะเข้าสู่เรื่องนั้นเมื่อเราพูดเรื่องความรอดและการชดใช้บาป แต่คุณเห็นไหมว่า เรากำลังพูดถึงพระเจ้าสององค์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริงๆ อีกเรื่องนะครับ สิ่งที่น่าแปลกคือพระนามที่คุณพูดถึง ที่พระองค์มีอยู่ เก้าสิบเก้า พระนาม อัลเลาะห์เป็นหนึ่งในพระนามเหล่านั้น หรือไม่ ไม่ครับ ถึงกระนั้นทุกคนก็ยังเรียกพระองค์ว่าอัลเลาะห์ แต่อัลเลาะห์หมายความว่าอย่างไรในภาษาอาหรับ เชิญครับ อันฟาดี อัลเลาะห์ภาษาอาหรับแปลว่าอะไร
ครับมีการถกเถียงกันเกี่ยวกับชื่อนั้นเอง จะเป็นคำศัพท์ที่เจาะจง ซึ่งนิยามพระเจ้าทั่วไปหรือเปล่า อันอิลลาที่แปลว่าพระเจ้า นั่นเป็นวิธีหนึ่งที่จะเข้าใจ บางคนจะบอกว่าคำนี้มีต้นกำเนิดจากภาษาซีเรีย คนอื่นๆ จะบอกว่าเป็นภาษาอาราเมอิกและอื่นๆ
แต่ความหมายก็คือพระเจ้าใช่ไหม
ถูกต้อง
แปลง่ายๆนะครับ พระเจ้าไม่ใช่ชื่อแต่เป็นตำแหน่ง
ครับเป็นตำแหน่ง
คือไม่มีอะไรมากไปกว่าตำแหน่ง ฟังนะอันฟาดีครับ คุณคือผู้ชายใช่ไหม คุณเป็นผู้ชาย ผมเป็นผู้ชายอีกคน แต่นั่นไม่ใช่ชื่อของเรา ผมชื่อเจ คุณชื่ออันฟานดี คือคุณจึงมีชื่อส่วนตัวที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่นๆ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าองค์นี้มีชื่อส่วนตัว ในอพยพบทที่สามพระเจ้าส่งโมเสสให้ลงไปที่อียิปต์ แต่โมเสสไม่ต้องการไป เขาพยายามสี่วิธีด้วยกันเพื่อหลบหนี ในที่สุดเขาก็หันไปหาพระเจ้าในข้อ สิบสี่ ของบทที่สามและถามว่า พระองค์ชื่ออะไร บอกชื่อพระองค์มาเพื่อที่เมื่อข้าลงไปที่อียิปต์ชาวอิสราเอลที่นั่น จะได้รู้ว่าข้าเป็นตัวแทนของพระเจ้าองค์ใด และพระเจ้าก็บอกพระนามของพระองค์ตรงนั้นในข้อ สิบสี่ และ สิบห้า พระนามอะไรครับอันฟาดี คุณรู้ไหมว่าในภาษาฮีบรูหมายความว่าอะไร
เราเป็นซึ่งเราเป็น
นั่นเป็นภาษาอังกฤษ ยาเวในภาษาฮีบรู
คุณพูดถูก
ชื่อยาเว บางคนอาจพูดว่ายะโฮวา คุณพูดถูก ขึ้นอยู่กับว่าคุณใส่สระตรงไหน เราเป็นซึ่งเราเป็นคือคำแปลชื่อนั้น เอโกเอมีฮออ่อนเป็นภาษากรีกที่คุณเห็นในทั้งข้อ สิบสี่ และ สิบห้า แต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างมาก คือเป็นชื่อส่วนตัวของพระองค์ นั่นคือชื่อที่ทำให้พระองค์ต่างจากพระเจ้าทุกองค์และจากเทพองค์อื่นๆ ตอนนี้ให้จำไว้ว่าในพันธสัญญาเดิมมีชื่อที่แตกต่างกันมากมาย มีสามชื่อหลักไว้เรียกพระเจ้าในพระคัมภีร์ มีอาโดนาย ซึ่งเป็นพระนามที่พรรณนาองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งพบประมาณ สามร้อยสี่สิบ ครั้ง คือไม่มากนัก แล้วก็มีสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่ คือเป็นตำแหน่ง ตำแหน่งทั่วไป เอโลฮิม เอโลอา เอโล เอโลเป็นรูปแบบเอกพจน์ เอโลจะเป็นสอง เอโลฮิมจะเป็นสามขึ้นไปน่าสนใจมาก นั่นคืออันที่ใช้บ่อยที่สุดประมาณ สองพันหกร้อย ครั้งในพันธสัญญาเดิม แต่นั่นก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าตำแหน่ง นั่นไม่ใช่ชื่อที่โมเสสพอใจ นั่นไม่ใช่ชื่อที่เขาต้องการเอาไปอ้างในอียิปต์ ชื่อที่เขาต้องการคือชื่อส่วนตัวของพระเจ้า พระนามเฉพาะของพระองค์ พระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และพระนามนิรันดร์ของพระองค์ และนั่นคือชื่อที่คุณพบ หกพันแปดร้อยยี่สิบสาม ครั้งในพันธสัญญาเดิม
Ooh, two, two, two.
ซึ่งพิสูจน์ว่านี่เป็นชื่อที่สำคัญที่สุดสำหรับพระเจ้า นี่เป็นชื่อที่ศาสดาพยากรณ์ทุกคนใช้ หากคุณดูในพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษน่าเสียดายที่วิธีที่พวกเขาแปลคือใส่คำว่า แอล โอ อาร์ ดี เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ผมอยากจะเอา แอล โอ อาร์ ดี ออกไป โยนมันทิ้งไป และแทนที่ด้วยพระยาเวห์ เพราะในข้อ สิบห้า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า นามนี้จะเป็นนามของเราตลอดไปชนรุ่นต่อๆไปจะต้องเรียกเราด้วยนามนี้ ซึ่งรวมถึงวันนี้ด้วยเราต้องกลับไปใช้พระนามนั้น เพราะผมเบื่อกับคนที่สับสนระหว่างอัลเลาะห์ในพระคัมภีร์ไบเบิลกับอัลเลาะห์แห่งอัลกุรอาน เพราะไม่ใช่พระเจ้าองค์เดียวกัน อัลเลาะห์แห่งอัลกุรอานไม่สามารถเข้ามาสู่เวลาและพื้นที่ได้ อัลเลาะห์แห่งอัลกุรอานไม่สามารถพูดและเดินกับผมได้ อัลเลาะห์แห่งอัลกุรอานไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับผมได้ อัลเลาะห์แห่งอัลกุรอานเป็นพระเจ้าที่เล็กเกินไป ผมต้องการพระเจ้าพระยาเวห์แห่งพระคัมภีร์ เพราะว่าพระเจ้าเสด็จมายังโลก เพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่บนโลกในสวนเอเดนตั้งแต่แรกเริ่ม พระองค์เดินและพูดคุยในเวลาเย็น และอย่างที่เรารู้มาแล้ว พระองค์เสด็จมายังโลกหลายต่อหลายครั้ง อย่างไรก็ตามผมหวังว่าผมจะเข้าถึงคุณได้ว่า พระเจ้าที่อยู่ด้านนี้พระเจ้าแห่งพระคัมภีร์นั้น เป็นพระเจ้าที่มีความสัมพันธ์ พระเจ้าองค์นี้ไม่มีความสัมพันธ์เลย คุณอันฟาดีครับ คุณเน้นย้ำจริงๆว่า ไม่มีความสัมพันธ์อะไรเลยกับพระเจ้าองค์นี้ แต่มีกับพระเจ้าในพระคัมภีร์ เรากำลังพูดถึงพระเจ้าสององค์ที่แตกต่างกัน คือเหตุผลว่าเมื่อมองไปที่สวนเอเดน ผมดีใจมากที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่นั่นในสวนเอเดน ผมดีใจมากที่พระองค์ทรงเดินและพูดคุยอยู่ที่นั่นในยามเย็น และผมดีใจมากที่พระองค์ทรงอยู่ที่นั่นเพื่อเรียกอาดัมกับเอวาโดยต้องการคำตอบจากพวกเขา เพราะพระเจ้าองค์นี้ พระเจ้าของเรา พระเจ้าที่พวกคุณทุกคนสามารถรับได้ คุณจะถือพระเจ้าองค์นี้ได้ เรากำลังเชิญให้คุณเชื่อถือพระองค์ คุณสามารถให้พระองค์เดินและพูดคุยกับคุณต่อหน้าต่อตาในชีวิตหลังความตาย นั่นคือสิ่งที่เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ นี่เป็นเพียงหัวข้อที่สองที่เราพูดถึง เราจะเข้าสู่หัวข้อที่สาม คือตรีเอกานุภาพ และนี่คือหัวข้อที่ติดขัดกันอยู่ด้วยเหตุผลหลายประการ เนื่องจากตัวเราเอง ผมอยากจะถามมุสลิมว่าเรื่องตรีเอกานุภาพมีปัญหาอะไร แต่ผมจะใช้กุญแจนี้กุญแจตีความลูกนี้เพื่อไขให้คุณทราบว่าตรีเอกานุภาพมีความสำคัญเพียงใด นั่นคือตอนต่อไป
อาเมนอาเมน ทุกคน ผมหวังว่าคุณจะตื่นเต้นกับซีรีส์วิดีโอนี้ คุณสามารถดูได้ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ใด คุณอาจตั้งชื่อซีรีส์เป็นเรื่องการสร้างสาวกก็ได้ เพราะในมุมมองของผมเป็นเรื่องการสร้างสาวกทั้งคริสเตียน และมุสลิมเกี่ยวกับหัวข้อสำคัญสำคัญ และทุกตอนจะใช้กุญแจเหล่านั้นกุญแจตีความ เจอกันคราวหน้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน